วันนี้เราจะมาสอนการสร้างโลโก้ด้วยโปรแกรม Canva กันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องไปรู้จักกับแอปก่อนค่ะ ไปฟังกันเลย Canva เป็นแอปพลิเคชันสำหรับสร้างสื่อการนำเสนอหลากหลายรูปแบบ เช่น เรซูเม่ โปสเตอร์ เป็นต้น ซึ่ง Canva นั้นจะมีขนาดมาตรฐานให้เลือกหรือผู้ใช้สามารถกำหนดขนาดเองได้ Canva ใช้งานง่าย สวยงาม สามารถแบ่งปันให้แก่ผู้อื่นได้ คู่มือการใช้งาน ผู้ใช้สามารถเข้าใช้ได้ สอง รูปแบบ หนึ่ง ผ่านแอปพลิเคชัน Canva สอง ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แคนวา ดอท คอม การสมัครเข้าใช้งาน ผู้ใช้สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก กูเกิล เมล อีเมล หรือสมัครด้วยวิธีอื่น แรกคลิกไปที่หน้าจอสี่เหลี่ยมที่เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ไปเลือกสีค่ะ อันดับต่อไปไปที่องค์ประกอบค่ะ ไปไปที่วงกลม แล้วก็มาเปลี่ยนสีค่ะ เหมือนเดิม ได้สีที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใส่รูปภาพค่ะ ให้เราไปหารูปภาพที่เราต้องการนะคะ แล้วก็บันทึกเก็บไว้ในเครื่องของเรา แล้วก็ไปที่อัปโหลดค่ะ อัปโหลดไฟล์คลังรูปภาพ นะคะ แก้ไขพื้นหลังรูปภาพให้เราไปที่แก้ไขรูปภาพค่ะ แล้วก็ background รอแป๊บนึงนะคะ จากนั้นก็ขยายให้สวย ก็ใส่รูปภาพเหมือนเดิมค่ะ ไปที่แก้ไขรูปภาพแล้วก็ background ถ้าเราจะใส่ข้อความเราก็ไปที่ข้อความค่ะ ที่เป็นตัว T และเราก็พิมพ์ข้อความของเราค่ะ และก็เลือกฟอนต์ ได้ฟอนต์แล้วนะคะ ถ้าเราต้องการให้โค้งเราก็จะไปที่ เอฟเฟกต์ ค่ะ แล้วก็เส้นโค้ง ปรับความโค้งได้นะคะ ถ้าตัวอักษรใหญ่ไปเราก็มาเปลี่ยนขนาดค่ะ ให้มันพอดี ถ้าต้องการใส่สีก็ให้ไปที่ตัว A นะคะ แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการได้เลยนะคะ มีหลายสีเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ โลโก้ของเรา